สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกทุกท่านเบิดสมองสุบอนครับผม มื้อนี้มาค่ำครับพี่น้อง มาได้ขายของมาได้ขายลูกชิ้นครับผม มาค่ำ มาค่ำ กะพ่อใหญ่ไส้กับว่าสิไปใส่เบ็ดครับผม มากะเบ็ด ห้าสิบหลังคือเก่าเบ็ดเบ็ดขั้นยาวครับผม เนี่ยนี่ก็ขุดไว้ตั้งมือเช้านี่ นี่ครับ ขุดไว้ตั้งมือเช้า ตอนใส่สิบ่ได้ใส่พี่น้องเมื่อดอกครับผมเพราะว่ามันค่ำ มันค่ำมาค่ำมามืดมาค่ำกับใส่ค่ำครับผม ไม้กับยุพุละทงครับผม <laughs> ไม้กลางทงครับผม คือสิบ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งตอนใส่ครับ กะบ่เป็นหยังฝากพี่ฝากพี่ฝากน้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เธอยีชายพาเลาะวงเล็บใหม่น้ำเด้อครับผมช่องใหม่ช่องใหม่ วงเล็บใหม่ครับผม จังไปถารุ่นตอนยามพี่น้องผม ว่าสิหมานมีโตมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มเศษๆครับพี่น้องผม ได้เวลามารุ่นยามเบ็ดบัด ตอนใส่แล้วใหม่ๆไปได้เงียกะ ได้ปลาดุกไปตัวหนึ่งครับพี่น้องผมปลาดุกขนาดใส่พ่อปนล่ะครับผม ใส่งามๆกับปลาเข็งตัวหนึ่ง หลังแรกของเราเงียบครับผม มากับบรรยากาศ น้ำหมอกลงครับพี่น้องผมอากาศ ร้อนอบเอาอยู่ ไปไปรุ่นกัน ไปรุ่นน้ำกันครับผมสีมีโตมีแต้มบ่ครับผม หลังนี้เป็นไง เดี๋ยวรุ่นครับผม มีแต้มบ่ อืม อืม ปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้องผมอ่าปล่อยไว้นี่ละ รุ่นกันต่อครับพี่น้องผมว่าหันติดปลาติดปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง ว่าไม่ได้ยินเสียงปลาดินครับพี่น้องผม ดินแห้งเติบอยู่ ปลาติดเบ็ดหรือยังมาลุ้นครับผม หลังนี้ก็เงียบ ว่าไม่ได้ยินเสียงปลาดิน เสียงปลาดินครับพี่น้องผม ปลาติดเบ็ดหรือยังเดี๋ยวไปลุ้นครับผม อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ โดนครับพี่น้องผม นั่นเห็นโตเห็นโต โดนครับผมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม มัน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  พันกอเขาพันกอเขา ขออนุญาตปลดครับผม อู้พันคอเขา เป็นไอ้ช่อนครับผม ใส่สวยๆงามๆเลย อุ้ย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 อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ขึ้นมาแล้วครับผม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ครับผม แต้มแรกของเฮางามเลยครับผม แต้มแรกแต้มแรกมัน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  ไอ้ช่อนใสสวยๆ ไปรุ่นกันต่อครับผมบัดนี้ ครับพี่น้องผม หลังนี้กระโดนครับผมนี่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 ดึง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  ดึงครับผมปลาอย่างเดียวมาลุ่นครับผมนี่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  เดี๋ยวลุ่นกันลุ่นกัน แต้มที่สองมาแล้ว โอ้ยช่อนช่อนช่อน ไอ้ดูครับผม หนึ่งแต้มงามงาม มาครับหมาคือเกาพี่น้องผม ไอ้หมี หมีหมีไอ้ นี่ดำเลี่ยมเลย <laughs> หมาคู่ใจ รุ่นต่อไปครับพี่น้องผม หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้เงียบ หลังข้างในว่ายังไง หลังข้างในก็เงียบครับผม ครับผม ยามเบ็ดมาเกือบสิเบิดแล้วพี่น้องผม ได้ปลาคอตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่งครับผมเหลือเบ็ดอีกบ่ถึงยี่บ่ถึงสิบหลังครับผม มาลุ้นกันว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่ ใส่ไว้นี่ครับพี่น้องผม หลังนั้นก็เงียบ หลังนี้เป็นไง อืมหลังนี้ก็เงียบครับผม เหลืออีกห้าหกหลังครับผม ไปลุ้นกัน ครับผม ก็เป็นว่าผลงานยามเบ็ดในคืนนี้ครับผม ได้สองแต้มครับผมปลาคอกับปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ไอช่อนไซส์สวยๆครับผม พอได้ป่นได้แจ่วพอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้องผม สำหรับคืนนี้กะสิ ขอลาพี่ลาน้องสักนิดครับผม ขอให้พี่น้องทุกท่านนอนหลับฝันดีครับผมราตรีสวัสดิ์ครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับผม สวัสดีตอนเช้าตอนเช้าครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ไส้ที่ว่าสิมายามเบ็ด <laughs> มาสวยครับพี่น้องผม <laughs> ไปตลาด ซัวสีลมมากครับผม ตื่นสวย นี่แหละบรรยากาศเอาบรรยากาศงามกลางทุ่งนาอีสานบ้านเฮามาฝากครับผม เขากำลังเขียว กำลังซัดถอกซัดห่วงครับผม มาลุ้นครับพี่น้อง จะมีแต้มหรือเปล่า หลังแรกครับผม มาลุ้นหลังแรกพี่น้อง จะมีแต้มหรือเปล่าคือจังเป็น หูบส่งพันก็เขาอยู่ ปลายังเอ้า มีอยู่ครับผม โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง เข็งน้อยเข็งน้อย ของ ปนครับผม อ่ะหลุดไปเรียบร้อยอ่ะ สร้างมัน มาลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องผม ยามมาละประมาณยี่สิบหลัง ยังท่านได้มีจักแต้มอยู่ หลังนี้เป็นไรครับผม คือขั้นโกงอยู่ ขั้นโกงขั้นโกง ลุ้นกันยังบ่ โอ้ ปลาน้อยครับพี่น้องผมเห็นแต่หัว จังยังมากิน นี่ครับพี่น้องผม เหลือแต่หัว <laughs> สองหลังสุดท้ายครับพี่น้องผมบัดนี้ <laughs> ใส่ไว้ในสานี่เพราะท่านได้จักโต สองหลังสุดท้ายเป็นยังไง หลังนี้ก็เงียบครับผม โอ้ มันสิได้เถาปูงถุงเป่าตัวนี้ <laughs> หลังนี้เป็นยังไงนี่ มันคือมีอาการดึงอยู่ <laughs> ดึงลงไปจม สีมีแต้มบ่ครับผม หลังสุดท้ายของเรา มาลุ้นครับผม โอ้เป็นตะหยกหัวผลงานยามมื้อเช้า เอ้ามาลุ้นหลังสุดท้ายครับผมบาดนี้ สิเป็นจังได มีแต้มหรือบ่มี สิได้เถาปรุงถุงเป่าเมื่อบ่ หลังสุดท้ายของเฮาก็เงียบครับผม ครับผม เป็นว่าผลงาน <laughs> ยามเบ็ด ยามเบ็ดรอบเช้าได้เถาปรุงได้ถุงเป่าครับพี่น้องผมบ่มีจักแต้มเลยเช้านี่ แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามื้อคืนได้ไปละสี่แต้มครับผมพอได้อยากได้กินอยู่ ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อ หมาแน่บ่หมาแน่หากินตามธรรมชาติเป็นอย่างซี่แหละครับผม <laughs> ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายช่องใหม่น้ำนะครับผมพ่อใหญ่ชายใหม่ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ